สวัสดีครับผม ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง PN Channel ก็นานมากเลยครับช่วงนี้ไม่ค่อยว่างงานเยอะมากวันนี้วันหยุดนะครับคริสต์มาส Merry Christmas ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ว่างๆเลย มา แคมปิ้งกันตกปลาริมแม่น้ำไนล์ครับ White Nile River ก็ฝากติดตาม ชมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ว้าวชั่วถ้าไม่ขาดก็ชั่วโมงนึง โอ้โหนิ่งกริบเลย
ดึงไปมาก
นี่ผมเปิดเบรกอยู่ดิพี่ ว้าว
โอ้ตัวใหญ่อะพี่จิ๊บ
โอ้ยใหญ่ โอ้มาเลยจิ๊บ <laughs> ขอจิ๊บก็ใหญ่
อันนี้ถ่ายรูปหน่อย
หมุนขึ้นมาก่อนลากขึ้นมาบนบก
โอ้
ว้าวตายแน่เลยกู อุ้ย จิ๊บเป็ด
ปรากฏ
ให้ทางตาออก ไม่ได้โม้ ตัวนี้10 โลขึ้น
ตัวใหญ่นะ คักเลย
10 โลขึ้นพี่ หรือ5เพราะว่ายน้ำที่นี่มัน อย่าหลุดนะจ๊ะขอให้เบ็ดแข็งแรง
ปลามังกรเปล่า
ไม่รู้ครับ
ตัวใหญ่นะปลามังกรเนี่ย
ขอให้เป็นกระพง แต่กระพงมันโดดไม่ลงล่าง มันจะแรงกว่าผมอีก ถ้าเอ็นไม่ขาดมันจะแรงกว่าผมแน่ โว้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 
ดึงแรงมากเลย
ว้าว มันแรงมากไม่ยอมเลยอะ ปล่อยเบรก เบรกไม่เดินเบรกไม่เดินเวรกรรมแล้ว
เย็นลูกเย็นเออออกแล้ว
เวรกรรม
ใส่ใส่นั่นเหรอ
หลุดแล้วมั้งเนี่ย ผมปล่อยใจก่อน
ออกแล้วเหรอคะ
ลากมาแล้ว
มันอ่ะ สู้เลยมั้งเอาไปอีกแล้วไปอีก พี่ดูมันตีน้ำ
โอ้
อะไร โอ้ยเลย จิบจิบเอานั้นขึ้นก่อน เดี๋ยวมันพันสายขาดพันก่อน ม้วนก่อนม้วนก่อนม้วนก่อน
โหตัวใหญ่ตัวใหญ่
ม้วนก่อน
ตัวใหญ่
เร็วเร็ว พันให้เร็วพันให้เร็วพี่ไปขึ้นนู่น
ไปต้องไปลากขึ้น อ๋อ
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาอะไร
ปรากฏ ปรากฏว่าเป็นปรากฏ
โอ้โห
ลงไปจับอ่างจับอ่างจิบ ลงไปจับอ่าง เดี๋ยวพี่ลงเอง โอ้โหพระเจ้า yes
ใหญ่จริงเว้ย
yes
อ้าวของผมเล็กไปเลยอ่ะ
ตัวใหญ่มากเลย โอ้ โห
ของผมเล็กไปเลย
นี่ครับผลงานมัน
Big than for yesterday. Kai. Kai, good, good, good. Kai, ay, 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 tamam. Kai, ay. Wow. Tamam, tamam. Oh, finish cigarette again <laughs> fast. Walk. Beep. Yeah. Big, big, that one. Big. This one big. You see?
You see? Big. Big. <laughs> Yeah. Too big.
เอ้าบิดเอ็นเองมาชิบหายแล้ว
You see? This one big.
เดี๋ยวขาด ไม่เป็นอย่าพันนะอย่าพันนะปล่อยฟรีไว้นะ
Quack, quack.
ได้
Kai. Too big.
อ๋อเอ็งบิดอยู่ไม่ขาด พันนะพันอยู่เดี๋ยวแป๊บอย่าม้วนนะอย่าม้วนมันอยู่ใต้
Too big. Too big. Kai, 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 kai.
Take video.
Too much. <laughs> Ooh. Ooh.
เมื่อวานเล็กกว่า Yesterday big than this.
Hmm?
Yesterday big than this.
Yeah. Good. Wow. <laughs>
อย่าเพิ่งถาม
Pam, pam.
ครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณที่ได้ติดตามชมกันนะครับ และก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงครับเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานสำหรับปีใหม่นี้ครับ ขอบคุณครับ